จุดนี้นะครับก็ปรับภูมิทัศน์หน้าบรมมหาราชวังนะครับ เป็นสวนหย่อมมีลานน้ำพุนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือมีอุโมงค์ทางลอดนั่นเอง ซึ่งออกได้กี่ทิศทางเดี๋ยวเราไปดูกันไปเลย ตอนนี้ผมอยู่หน้าบรมมหาราชวังนะฮะ และจุดนี้คือจุดไฮไลท์สำคัญเลยนะครับ ที่เขาสร้างใหม่นะฮะก็คือ อุโมงค์หน้าพระลานนั่นเอง ซึ่งเป็นอุโมงค์ทางลอดนะฮะที่จะ ไปอีกฝั่งหนึ่งเราลองลงดูกันนะฮะ ซึ่งอุโมงค์นี้ก็จะเป็นแบบบันไดเลื่อนไม่มีหลังคานะครับ ซึ่งเป็นปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เวลาน้ำท่วมเขามีระบบความปลอดภัยเรียบร้อยเลย หลายคนกลัวว่าไฟจะช็อตหรือเปล่าไม่นะครับ ซึ่งรถไฟฟ้าใต้ดินก็มีนะฮะแบบ ลานโล่งเพราะว่าถ้าทำหลังคาก็จะบดบังทัศนียภาพนั่นเอง โอ้ข้างในก็เย็นนะ เย็นแบบ ฉ่ำเลยฮะ นี่เขียนป้ายบอกด้วยครับ โอ้เป็นแอร์เลยครับ เย็นสบายเลยครับ ข้างในจะมีอะไรบ้างนะ ดูสิ นี่มีนิทรรศการด้วยนะครับผม เนี่ย มีนิทรรศการให้เราดูด้วย เป็นรูป ถ่ายสมัยเก่านะครับ สนามหลวงนะครับ นี่ และนี่ก็เป็น วังกลางและถนนหน้าพระธาตุนะครับ ซึ่งให้เราดูนะครับ และก็แผนที่ตรงนี้ด้วยครับ วังกลางวังตะวันออกนะครับผม โอ้โห ข้างในก็กว้างขวางเลยนะครับ นึกว่าจะเล็กๆ กว้างมากเลยครับ ดูสิครับ เป็นลานโล่งสบายตาเลย ประดับด้วยหินอ่อนนะฮะ เนี่ยเหมือนราชวังเลยเนาะ ยังไม่มีอะไรเลยนะครับตอนนี้ ซึ่งจะมีป้ายบอกด้วยนะครับว่าทางออก1สนามหลวง2ศาลหลักเมืองนะครับ2 3 4โอ้กว้างเลยนะแปลว่าไปไกลเลยนะ จากสนามหลวงไปถึงศาลหลักเมืองเลยอ่ะ ข้างในก็เป็นที่นั่งพักผ่อนได้เลย เนี่ยมีเก้าอี้นั่งแบบทรงเก๋เลยนะ เป็นชั้นๆเลยนะ บางคนก็ถือโอกาสมานอนพักผ่อนกันเลยทีเดียว ซึ่งเมื่อก่อนจะอยู่แถวสนามหลวง ตอนนี้มาอยู่ตรงอุโมงค์ทางลอดแล้วครับ เย็นสบายด้วยไม่ร้อนเหมือนสนามหลวง ซึ่งเป็นจุดที่ประชาชนมานั่งพักผ่อนกันได้เลยนะ เก้าอี้เขาเนี่ยแบบนี้เลย ไป เนี่ยครับ ซึ่งตรงกำแพงนะครับ ก็จะมี รูปในอดีตให้เราได้ดูกันนะฮะ แบบว่ากรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเลยครับเนี่ย อันนี้คือเกาะรัตนโกสินทร์เลยนะครับ จะเป็นแบบนี้เลย นี่ มีแม่น้ำเจ้าพระยา และมีคูเมืองอะไรต่างๆ ซึ่งเป็นแผนผังเมืองของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ โหใหญ่โตเลยนะฮะ แน่สนามหลวงเห็นเด่นชัดเลยนะครับ และตรงที่นี่ก็คือบรมมหาราชวังนะฮะ สำหรับคนที่อยากรู้ว่าเกาะรัตนโกสินทร์มีจุดสำคัญอะไรบ้างนะครับ นี่มีแผนที่เลยนะครับ เราก็มาดูตรงนี้ได้เลย มันมีสีอยู่นะฮะ แล้วก็จากนี้ครับ ที่สำคัญนะครับ จะมี1 2 3ไปดูตามแผนที่เลยนะครับ เนี่ยจะมีชื่ออยู่ แล้วเราก็จะได้เที่ยวอย่างสนุกครับ เพราะเรารู้ว่าจุดไหนเป็นอย่างไรนะครับ และจุดต่อไปนะฮะ นี่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ วัดอรุณนะฮะ และก็สนามหลวงและอันนี้เยอะแยะคนมาถ่ายรูปกันได้เลยนะฮะ ซึ่งตลอดกำแพงก็เป็นนิทรรศการรูปถ่ายในอดีตนะครับ ถ้าคนที่อยากศึกษาประวัติศาสตร์ก็มากันได้เลยนะฮะ ดูมีรูปให้ดูมากมายเลยครับ และนี่ไฮไลท์สำคัญด้วยรูปกรุงเทพมุม widescreen เลยฮะ อลังการเลยฮะเนี่ย ครับ ดูสิครับ แบบนี้เลย โอ้โห กว้างเลยนะครับ widescreen เลยครับ มาถ่ายรูปกันได้เลย นางประภา ที่สำคัญนะ มีห้องน้ำด้วย ไปห้องน้ำกันดีกว่า ถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ย มีจุดประชาสัมพันธ์นะฮะ ไปกันได้ ถามก็ได้เลย ไม่ต้องกังวลอะไร ตอนนี้ไปห้องน้ำก่อนนะครับ ซึ่งห้องน้ำก็สะอาดโอเคนะฮะ เปิดดูข้างในครับ นี่ มีกล ปุ่มกดแล้วก็เช็ดชู่ด้วยนะ มีที่จีดก้นด้วย และมีโถฉี่ด้วยนะ มีอ่างล้างมือด้วย อัตโนมัติเลยนะ เสร็จแล้วก็เป่ามือ มีจุดนั่งรอด้วยนะ และนี่คือห้องน้ำชายนะ อันนี้คือทางออก4นะฮะ หน้าบรมมหาราชวังนั่นเอง ซึ่งจุดนี้ไม่มีบันไดเลื่อนแฮะ ซึ่งเป็นบันไดทางขึ้นธรรมดานะฮะ ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ดูซิข้างนอกเป็นอะไร อ้าว จุดไหนวะเนี่ย จุดไหนอะอ๋อนู่น ผมลงมาจากตึกแดงๆนู่นเมื่อกี้ แล้วก็ข้ามมาตรงนี้ และตรงนี้ก็ อ๋อ บรมมหาราชวัง เกสีนะฮะ อ๋อ ทางนี้เป็นทางธรรมดา บันไดเลื่อนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เอาสิ เนี่ยครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์นะฮะ ซึ่งบริเวณนี้ไม่ใช่ลานงออะไรนะฮะ เป็นลิฟต์ครับ มันคือลิฟต์สำหรับคนพิการคนชรานะครับ ถ้าต้องการใช้ลิฟต์บอกเจ้าหน้าที่เทศกิจนะครับห้ามเข้าเขตในพื้นที่ลิฟต์เด็ดขาดนะครับห้ามใช้ลิฟต์ขณะฝนตกนะครับ เนี่ยเขามีคุณ ปุ่มกดนะฮะใช้ลิฟต์นี่สำหรับคนพิการนะฮะตรงนี้ นี่แหละครับก็ลิฟต์ก็จะขึ้นมานะครับ ผมก็ไม่กล้ากดนะครับ เดี๋ยวโดน ว่าเอ๊ะนี่คือลิฟต์ทางขึ้นลิฟต์สำหรับคนพิการมีทางขึ้นบันไดเลื่อนแบบนี้ครับ คนที่ใช้รถเข็นนะฮะนี่คือลิฟต์นะครับผม ไปลองลงอีก ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ดูหน่อยนะฮะ ลงอีกไหมลงอีกเนาะ ลงอีก ตรงนี้ก็เรียกว่าเกส3นะฮะ เกส3นะฮะ ทางลงนะครับ นี่มันเป็นลิฟต์แบบอัตโนมัตินะครับพอเราเดินปุ๊บมันก็จะเลื่อนเลย นี่ครับ อุโมงค์หน้าพระลาน เกส3นะฮะ เนี่ยครับถ้าลงลิฟต์ก็จะลงมาตรงนี้เลยนะครับที่เมื่อตะกี้นะครับ ตรงจุดทางออกหนึ่งนะครับก็มีลิฟต์เช่นกันนะฮะ เนี่ย ไปเราออกทางออกหนึ่งซิว่าไปลง ตรงไหนขึ้นตรงไหนเราลองไปดู ขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับคุณครับโอ้ร้อนจังเลยอ่ะ ตรง สนามหลวงครับ โอ้โหเป็นจัตุรมุขเลยเว้ยเฮ้ย นี่ ตรงนี้ก็ออกตรงสนามหลวงนะครับ ตรงนี้เลย เนี่ยครับ ใครจะมาเดินสนามหลวงก็ออกประตู เอ้ย ออกทางออกนี่เลยครับ มานั่งพักผ่อนกันได้นะ สนามหลวงมาดูนกเอี้ยง กิ่งโกง ก๊กกิ่งโกง เกาะลงมงนกเอี้ยงนะฮะ นกเอี้ยงก็มากันนะ นี่คือสนามหลวงนะครับ สนามหญ้านะฮะ ซึ่งโซนนี้ก็ยังเป็นสนามหญ้านะครับ ไว้จัดงานพิธีต่างๆนะครับ เราก็จะเห็นบรมมหาราชวังกันเลยครับ แล้วก็จะมานั่งปิกนิกพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับผม แต่อีกครึ่งหนึ่งปรับเป็นลานจอดรถนะฮะ เป็นพื้นปูนด้วยนะครับ ข้างหน้าคือทางลอดจุดแรกนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูจุดที่สองกัน นี่ไง จุดที่สองกำลังก่อสร้างอยู่นะฮะ แล้วเสร็จเมื่อไหร่ก็คงจะเปิดกันนะครับ เดี๋ยวจุดนี้เลย จุดทางที่จะไป ตาเตียนนะฮะ เนี่ยครับ มีเหมือนกันเลย มีทั้งลิฟต์บันไดเลื่อนนะครับผม ตรงผ่านไปทางท่าเตียนนั่นเอง นะครับ ซึ่งถ้าเราเดินไปก็จะเป็นท่าเรือท่าเตียนนะฮะ ไม่รู้ยังเหมือนเดิมหรือเปล่าไปดูกันดีกว่านะ ซึ่งจะอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเอง ซึ่งเราดูรอบข้างก็จะเห็นสถาปัตยกรรมบ้านเรือนสมัยยุครัตนโกสินทร์นะครับ จะคล้ายแบบ ฝรั่งเศสหรือเปล่าครับ ไม่รู้เหมือนกันโปรตุเกสฝรั่งเศสเนี่ย ซึ่งหน้าทางเข้าบรมมหาราชวังเราก็จะเห็นทหารตำรวจนะฮะ ยืนกันอยู่นะ
เลยไม่ได้ขายเลย
เนี่ย ไปกันต่อครับ เนี่ยครับทางขึ้นลงอีกจุดหนึ่งก็อยู่ตรงปากนี้เลยครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามก็คือมหาวิทยาลัยศิลปากรนั่นเอง ซึ่งอยู่คู่กับสนามหลวงเรานี่เลยครับ ฝั่งนี้เปิดแล้วเหรอครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อุโมงค์ มหาราชนะฮะไปดูกัน เปิดแล้วครับ เข้าไปเลย อุโมงค์มหาราชเกรดหนึ่งนะฮะ เย็นสบายดีเหมือนกัน ข้างบนมันร้อนมากเลย ลงข้างล่างเย็นสบาย โอ้โห ข้างใน อลังการมากเลยครับ นี่ มีนิทรรศการนะฮะเนี่ย ถนนหน้าพระลานกำแพงบรมมหาราชวัง ท่าพระเนี่ย มีช้างด้วย และนี่ก็มีอิฐนะครับตรงนี้ทำเป็นอิฐกำแพงเลยนะครับผม นี่ครับ เป็นทางเดินเข้าไปนะฮะ เป็นอิฐแดงนะฮะ ไป แล้วมี ป้อมรังสรรค์กำแพงนะฮะนี่ รูปถ่ายพระบรมมหาราชวังในอดีตนะครับผม เนี่ยครับผม ไปกันต่อครับ เนี่ยครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ตลาดท่าช้างวังหน้าขายเครื่องใช้ไฟฟ้าของรัฐบาลนะฮะ แล้วก็มีแผนที่นะ ไปกันต่อครับ ข้างหน้าจะเป็นอะไร ลุ้นกันครับผมก็เพิ่งมาครั้งแรกครับ ลุ้นกันเอ้าไม่เป็นห้องโถงเหมือนที่แรกเลย ออกท่าช้างอย่างเดียวครับ นี่ ออกท่าช้างอย่างเดียวเลยครับ แล้วอันนี้ก็เป็น ห้องน้ำนะครับผม ก็จะมีห้องน้ำอยู่ครับ มีห้องน้ำผู้หญิงห้องน้ำผู้ชายนะฮะ ห้องน้ำคนพิการนะฮะ อ๋อ ห้องน้ำเล็กกว่าที่แรกนะฮะ ก็จะเป็นอัตโนมัติเหมือนกันฮะ ลดการสัมผัส แล้วก็มี สบู่นะฮะแล้วก็มาล้างมือฮะโอเคที่เป่ามือนะ มีเวลาขึ้นด้วย เสร็จ ไปติดตามออกแล้วไปดูที่ออกกันตรงไหน โอ้ไม่มีหลังคาเหมือนกันครับเพราะ ไม่ให้บดบังทัศนียภาพนั่นเอง ร้อนนะฮะยังร้อนอยู่ครับ ออกที่ไหนนะ ออกมาแล้ว ออกตรงไหน ตรงไหนเนาะ เยอะไอ อ๋อ ออกตรงเรือสองนะฮะ ตรงท่าเรือนั่นเอง อ๋อตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นตลาดเป็นอะไรครับ ปรับภูมิทัศน์หมดเลยครับ ก็เลยเป็นท่าเรือแบบนี้สวยงามเลย เขาเรียกว่าท่าเรือโดยสารท่าช้างเนี่ยฮะ ตรงนี้คือท่าช้างนั่นเอง นี่ก็ปรับแบบนี้เลยสวยใช่ไหมฮะ สวยมามากเลย นี่ครับผม โอ้โห ต่างประเทศมากเลยนะนี้ นี่ นะครับ ก็บอกว่าท่าเรือไปสาทรปากเกร็ดนะฮะโอ้คนเยอะเลยครับ ซึ่งเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมตรงนี้ เนี่ยครับเป็นท่าเรือนะครับ รอเรือมานะครับ โอ้ แล้วตรงนู้นก็เป็นอีกท่าเรือหนึ่งนะครับ ไป ท่าช้างวัดระฆังนะฮะ นั่นแหละครับ โดยสาร4บาท50นะครับผม ไปวัดระฆัง ท่าช้าง เพื่อ นี่เส้นทางการเดินเรือทางน้ำนะแม่น้ำเจ้าพระยานะ ซึ่งเรือก็ออกจากท่าช้างแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะไปวัดระฆังกัน โอ้โห เร็วมากเลย ตัดหน้าเร็วด้วย เด็กแว้นหรือเปล่า อ้าว วัดระฆังตรงนี้เหรอ แล้วตรงนู้นเป็นวัดอะไรวะ อ้าว ตอนแรกผมคิดว่าวัดนู้น ไม่ใช่เหรอ อ้าว ผิดวัดครับผม ไม่เป็นไรครับ เรามาล่องเรือข้ามแม่น้ำเจ้าพระยากันดูแบบนี้เลย นี่เป็นเรือนู้นด้วยครับ ดูดิครับ แบบนู้นก็มีครับนี่ มีเรือหลากหลายเลยนะ ถึงแล้วครับ ท่าเรือ ท่าน ออกไปแล้วครับ นี่เทียบท่าแล้วครับ วัดระฆังนั่นเอง อ๋อ ตรงนู้นวัดอรุณ มาแล้วครับ เนี่ยครับเรือ ไป โอ้ นกจ้า ไปต่อเลยครับ จุดที่เขามาปล่อยปลาหรือเปล่า นี่มีหลวงพ่อโตด้วยนะครับ วัดระฆัง กราบไหว้กันนะครับผม